ในโอกาสที่ สถาบันวิจัยและพัฒนา ได้ดำเนินการมาครบปีที่ 30 ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็เป็นที่ชัดเจน ว่าเราได้มีหน่วยงาน ที่ประสานและส่งเสริม ภารกิจที่สำคัญยิ่งของมหาวิทยาลัย เพราะมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนในโลกเนี่ย เขาถือว่า สองด้านของเหรียญอันเดียวกัน ก็คือเรื่อง teaching and research หรือการสอนกับการวิจัย ซึ่งทั้งสองจะต้องเกื้อกูลกัน จึงจะบังเกิดความเป็นเลิศทั้งคน และทั้งความรู้ ในบทบาทเช่นนี้ในรอบที่ผ่านมา เราก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะด้าน การสร้างความรู้ใหม่ ด้าน การพบอะไรใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ แก้ปัญหาและพัฒนาสังคม แต่ว่าเมื่อเราได้พัฒนามา เวลาการ ก่อตั้งของมหาวิทยาลัยก็ผ่านมา 40 กว่าปีแล้ว ก็ชัดเจนว่า ประเทศชาติต้องการ มหาวิทยาลัย ที่สามารถจะช่วยขับเคลื่อน เรื่องการพัฒนา ตามยุทธศาสตร์ชาติ อย่างที่ในยุทธศาสตร์ 20 ปี ประเทศไทย 4.0 ซึ่งเริ่มมา 2-3 ปีแล้ว แล้วก็จะ ทำต่อไปอีก 10 กว่าปี ก็ได้กำหนด ภารกิจสำคัญ ของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือภารกิจ 3 สร้าง คือสร้างคน ให้มันตรงตามความต้องการ ในปริมาณที่มากพอ สร้างความรู้ เพราะเราต้องการใช้ความรู้ ไปช่วยพัฒนาด้านต่างๆ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือต่อยอด ให้เรื่องของการวิจัยและผลการวิจัยนั้น เกิดสิ่งใหม่ๆที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อน การพัฒนาให้ก้าวหน้าไป เพราะฉะนั้น3คำที่ใช้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ก็คือมหาวิทยาลัยจะต้องสร้างคน สร้างความรู้ สร้างนวัตกรรม ที่ตรงกับความต้องการ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยพัฒนาได้ แล้วที่สำคัญก็คือแข่งขันได้ แต่นี้จากการที่มียุทธศาสตร์นี้เอง ก็ทำให้บทบาทของมหาวิทยาลัย และหน่วยงานในมหาวิทยาลัยที่ทำเรื่องวิจัยและพัฒนาเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยขับเคลื่อน เพื่อที่จะให้การพัฒนาเดินหน้าไป เรื่องภารกิจการวิจัย เพื่อสร้างความรู้ใหม่ แล้วก็ต่อยอดให้เป็นนวัตกรรม เราถือว่าเป็นภารกิจ1ใน 4ของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าเราจะเป็นมหาวิทยาลัยจำกัดรับ จะเป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่จัดการสอนทางไกล ต่างก็ต้องมุ่งสู่ความเป็นเลิศ หรือที่เรียกว่าเป็น academic excellence เพราะความเป็นเลิศเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา เพื่อนำไปสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นภารกิจให้เกิดความเป็นเลิศด้วยในทุกภารกิจ มหาวิทยาลัยอาจจะมีลักษณะต่างกัน แล้วก็ใช้วิธีการที่ต่างกันในการให้การศึกษา แต่ในเรื่องการวิจัยแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือทำให้เกิดความรู้ใหม่ ต่อยอดให้เป็นนวัตกรรม เกิดความเป็นเลิศในทุกเรื่องที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นสอนวิจัยบริการวิชาการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เครื่องมือสำคัญคือคน ซึ่งจะต้องเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถในการวิจัย เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเยอะ เพราะเครื่องมือวิจัยสมัยใหม่ ที่จะช่วยให้เราวิจัยได้ลุ่มลึกและบังเกิดผลเนี่ยกลายมาเป็นของสำคัญคู่กันกับคน เพื่อจะให้คนมีทักษะสมรรถนะมีความสามารถ ก็จำเป็นต้องมีการพัฒนา เพื่อให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำด้านการวิจัย กระบวนการอย่างนี้รู้จักกันทั่วโลก เป็นกระบวนการของ CPD C ก็คือ continuing ซึ่งแปลว่าต่อเนื่อง P ก็คือ professional ก็คือวิชาชีพ ถ้าวิจัยเป็นวิชาชีพแขนงหนึ่ง ก็ใช่ที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ D ก็คือ development เพราะฉะนั้น continuing professional development ต้องทำตลอดชีวิตของการทำงาน ของการทำหน้าที่นักวิชาการของการทำหน้าที่นักวิจัย เราก็ต้องมาถึงประเด็นที่ 3 ว่าในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆทำกันไปวันๆหนึ่งหากินก็ของเก่า แล้วเราก็บอกว่าเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องตามมีตามเกิด ไม่ทันครับ เพราะโลกสมัยนี้เปลี่ยนเร็ว เมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องปรับ สิ่งที่คนจะปรับ เขาจะใช้คำอยู่สองคำครับทำยังไงเราถึงจะ up skill ก็คือทำให้ทักษะที่แต่ละคนมีมาแต่เดิมเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้น เป็นทักษะใหม่เพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถที่จะทำงานใหม่ ด้วยวิธีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ช่วยกันสร้างโลกใหม่ อีกส่วนหนึ่งก็คือ reskill ก็หมายความว่าทำให้เขามีทักษะที่เขาไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็ใช้ทักษะนั้นไปสู่อาชีพใหม่ วิธีการทำงานใหม่ แนวใหม่ โดยอาจจะไม่มีพื้นฐานเดิมมาเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่อง upskill reskill เป็นของจำเป็นมาก โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยของเราซึ่งเราใช้ระบบการสอนทางไกล เดี๋ยวนี้ก็ต้องก้าวมาสู่ยุคที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสมบูรณ์แบบ จะเป็นแบบสื่อสิ่งพิมพ์เป็นหลัก วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และสื่ออื่นเป็นสื่อประกอบ เหมือนกับที่เราเคยทำสำเร็จดีต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ย ก็เริ่มจะล้าสมัย เทคโนโลยีดิจิทัลก็เข้ามาแทนที่ โควิดมาก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ รัฐบาลก็ขอให้การศึกษาหันมาใช้การสอนออนไลน์ เริ่มมาคิดถึงการสอบออนไลน์ เริ่มลดภาวะเผชิญหน้าระหว่างนักศึกษากับผู้เรียน ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องมีการพัฒนาคน ให้สามารถทำในแนวที่เกิดมีความจำเป็น แล้วก็อยู่ในสภาพบังคับพอสมควรให้เกิดผลมหาวิทยาลัยของเราจึงได้มีทั้งปฏิรูป แล้วก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรมากนัก แผนปฏิรูปเสร็จโควิดก็มา ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะใช้แผนปฏิรูปได้เต็มที่ บางเรื่องก็ทำไปเพียงครั้งเดียว พอประเมินผลว่าดีก็ห้ามทำ ห้ามชุมนุม ห้ามพบกันเกิน5 คน ให้มหาวิทยาลัยต้องปิด อย่างนี้เป็นต้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามแล้วก็หวังว่าส่วนที่มากับโควิดเนี่ยคงจะเป็นเรื่องชั่วคราว ถึงจะยาว2 ปีเสร็จแล้วก็ตาม ซึ่งถ้าถึงจุดนั้น เราก็อาจจะจัดการศึกษาในระบบที่มีการเผชิญหน้า หรือในระบบทางไกล ที่อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่อย่างน้อยที่สุด New Normal หรือการที่จะมีปกติใหม่ก็เกิดขึ้น ในแง่นี้มหาวิทยาลัยก็ได้เร่งรัดที่จะให้มีการพัฒนาบุคลากร เราได้มีกองทุนสนับสนุน ได้มีกองทุนวิจัย ได้มีการที่พัฒนาคนควบคู่กันไปด้วย เราได้มีการจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่า DESDA ก็คือ Distance Education Personnel Development Agency หรือ Academy ชื่อย่อว่า DESDA ก็คือ สถานพัฒนาบุคลากรการศึกษาทางไกลทำร่วมกับอังกฤษ แล้วอังกฤษก็ให้การรับรองที่เราจะพัฒนาของเราได้เองระดับหนึ่งแล้ว ซึ่ง เราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก แต่จะกลายมาเป็นเรื่องสำคัญ ที่เมื่อภาวะปกติมาแล้วเนี่ย จะต้องมาเร่งรัดพัฒนาคน เพื่อให้เขาเข้าสู่งาน แล้วสามารถทำงานใหม่ได้ โดยที่เรามีบุคลากรอยู่มากพอแล้วก็คิดว่าทุกคนมีคุณค่าต่อการที่จะพัฒนา แต่ถ้าเติมให้ มีทักษะสมรรถนะเพิ่มขึ้น ก็เชื่อว่ากระบวนการใหม่การทำงานแนวใหม่ของเรา เพราะฉะนั้นโดยสรุป ก็คือใน3ลักษณะที่สถาบัน วิจัยและพัฒนา ต้องการจะเน้นในเรื่องที่ ความเป็นสถาบันอุดมศึกษาก็ต้องมีการวิจัย การวิจัยก็จะต้องเป็นแหล่งที่จะช่วยให้เกิดความรู้ใหม่ นำไปสู่ประโยชน์ที่ใช้ได้แล้วก็ทำให้เกิดความเป็นเลิศแล้วก็ไปสร้างความเป็นเลิศอย่างอื่นต่อ เรื่องที่ได้รับการเร่งรัดเพื่อให้ยุค ของการที่เรามียุทธศาสตร์ชาติที่เรียกว่า Thailand 4.0 ความหวังเรื่องวิจัยความหวังเรื่องนวัตกรรม ก็กลายมาเป็น สิ่งที่เขาถือว่าเป็นปัจจัยขับเคลื่อน เรื่องการพัฒนาโดยแท้ การจะทำเช่นนั้นได้ ก็ต้องสนับสนุน ให้มีการพัฒนาคน ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีแหล่งทุนที่จะให้ทำงาน รวมทั้งความสะดวกทั้งปวง ก็หวังว่าเราคงจะ ถึงระยะนั้น มากยิ่งขึ้นในไม่ช้าครับ